3 ทักษะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในปี 2025 นี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 4 มกราคม และเป็นวันที่ผมเองก็ได้รีเซ็ตตัวเอง แล้วก็ได้ clearing ตัวเอง แล้วก็วางแผนประจำปีตลอดปี 2568 หรือปี 2025 นี้ ดังนั้นผมก็เลยนึกถึงว่าผมอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันเนี่ยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับพวกเรา ผมคิดว่ามันจะสร้างผลบุญอย่างมหาศาล และจะเป็นคุณประโยชน์ให้กับผู้คนที่ดูคลิปนี้อีกมากมายครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชัดเจนแล้วว่าอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วก็อยากจะยกระดับตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่งดูคลิปนี้ให้จบครับ อันดับแรกเลยคุณจำเป็นที่จะต้องมี 3 ทักษะนี้ และ 3 ทักษะนี้จะเป็นทักษะที่เป็นเสมือนใบเบิกทาง ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในปีนี้ครับ ทักษะที่ 1 คือ ทักษะในการทำออนไลน์ครับ คุณจะต้องเข้าใจได้แล้วว่าโลกมันเปลี่ยนไป ความหมายก็คือในอดีตเนี่ยมันจะมีแค่ออฟไลน์ เวลาคุณจะขายของ คุณจะต้องไปหาลูกค้าลงพื้นที่ แต่ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ ปัจจุบันมันคือโลกที่ง่ายดาย แล้วก็จะมีเรื่องออนไลน์มาเกี่ยวข้อง คุณจะต้องปรับตัวให้ทำออนไลน์ให้เป็น ในการขายสินค้าก็ดี สร้างตัวตนก็ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณไปศึกษาเรื่องนี้ ผมจะให้หลักการอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหลักการพัฒนาตัวเองด้านการทำออนไลน์ ไปศึกษาดูว่าเขาทำออนไลน์ยังไงถึงจะประสบความสำเร็จครับ อันที่ 2 เป็นทักษะในเรื่องของการปิดการขายครับ ทักษะนี้เป็นทักษะอมตะมากๆ ความหมายคือไม่ว่าคนในอดีตหรือคนในปัจจุบัน ทุกยุคสมัยมันจะมีทักษะหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณมีแล้ว คุณไม่มีวันจนครับ คุณอยู่ที่ไหนก็ตามแต่บนโลกใบนี้ ทักษะนี้จะเป็นทักษะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและหาเงินได้ คุณจับต้องอะไรก็ได้บนโลกใบนี้กลายเป็นทองคำอันประเมินค่าไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีวิชานี้ นั่นก็คือทักษะการปิดการขายครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์ให้ทักษะนี้ทำให้ผมขายที่ดินได้ทำส่งออกได้ไลฟ์สดได้ แล้วก็ขายของได้ อะไรทุกอย่างที่ผมจับผมสามารถใช้หลักการการปิดการขายหาเงินเข้าสู่กระเป๋าได้อย่างมากมาย อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับ ดังนั้นอยากให้คุณไปพัฒนาตัวเองด้านนี้ ทักษะที่ 3 เป็นทักษะที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนั่นก็คือทักษะของการคิดวิเคราะห์และแยกแยะครับ เราอยู่ในยุคที่ มีเรื่อง มากระทบกับจิตใจเยอะมากทำให้เราเสียสมาธิในการใช้ชีวิตครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีทักษะในการแยกแยะเช่นเวลาคุณรับข้อมูลข่าวสารอะไรคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ด่วนตัดสิน คุณจะมีความนิ่งจะมีความโฟกัสจะมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่จากปีที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ด่วนตัดสินเกินไปรวดเร็วเกินไปลงสนามเร็วเกินไปทำอะไรก็วู่วาม ใช้อารมณ์ร้อนอะไรต่างๆแต่ปีนี้สัญญากับตัวเองได้ไหมครับว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ มีความสงบมากขึ้นมีทักษะในการตามทันความรู้สึกอารมณ์และหัวใจของตัวเอง และสิ่งนี้แหละครับที่มันจะทำให้คุณใช้ชีวิต เอาตัวรอดได้ในปีนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ทักษะเพิ่มเติมมากกว่านี้ผมจะประชาสัมพันธ์ข่าวดีก็คือผมจะมีสัมมนาเร็วๆนี้ ชื่อสัมมนา5กฎทองสู่การเป็นปรมาจารย์ในการใช้ชีวิตที่ดีเลิศถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่งผมแนะนำสัมมนานี้เลยนะครับเป็นสัมมนาที่ผมได้ร่วมมือกับโค้ชระดับโลก เพื่อออกแบบสัมมนานี้ในการฉลองปีใหม่และก็ฉลองกับสถาบัน School of Wealth สถาบันสอนความมั่งคั่งตลอด5ปีที่ผ่านมาที่มีลูกศิษย์ไม่ต่ำกว่า 20,000 คนทั้งในและต่างประเทศและเราได้ออกแบบสัมมนานี้เราจะไลฟ์สดเราจะสอนผ่านกลุ่มปิดใน Facebook เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป 5 วันติดต่อกันตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณชัดเจนแล้ว ว่าคุณอยากจะให้ตัวเองก้าวกระโดดรีบลงทะเบียนเข้ามาเดี๋ยวผมจะ ใส่ ID Line ใน วิดีโอนี้นั่นก็คือ @ sign นะครับตัว A และ เป็นตัว @ sign แล้วก็ SOW 789 SOW ย่อมาจากคำว่า School of Wealth ให้คุณแอดไปที่ LINE นี้ แล้วทักแชทไปว่าจาก Coach Sarun เดี๋ยวทีมงานจะส่งรายละเอียดสัมมนานี้ไปให้กับคุณ เพราะสัมมนานี้เป็นสัมมนาฟรีครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทักไปไม่ได้แอดไปและไม่ได้บอกว่าจาก Coach Sarun คุณจะไม่ได้สิทธิ์นี้ดังนั้นให้คุณแอดไลน์นี้ไป แล้วพิมพ์ไปว่าจาก Coach Sarun เดี๋ยวแอดมินของผมจะส่งข้อมูลให้คุณลงทะเบียนเข้ามาเพื่อรับสิทธิ์เข้าสัมมนานี้ฟรีมูลค่า 6,500 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องลงทะเบียนทั่วไปคุณจะต้องจ่ายเพื่อเข้ากลุ่มปิดนี้นะครับมูลค่า 6,500 บาทแต่คุณได้สิทธิ์นั้นฟรี เพราะคุณได้มาดูคลิปนี้หวังว่าคุณจะโชคดีและได้เข้าร่วมสัมมนาฟรีในครั้งนี้และชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและเจอกันในสัมมนานี้นะครับ ขอบคุณครับ